นี่ช่างใหญ่ของเรานะครับ อืม
งาน ZEER Big Sale สองพันยี่สิบ ค่ะ ลดกระหน่ำปลายปีนี้นะคะ ซึ่งสำหรับตอนนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์การค้าเซียร์รังสิตด้วย และสำหรับงานนี้ค่ะเราจัดขึ้นเป็นวันที่สองแล้ว
ได้
เมื่อวานเริ่มกันเป็นวันแรกค่ะ
ครับ
โอ้โห เมื่อวานสินค้าลดราคากันแบบกระหน่ำ summer sale มากๆ
ไปแล้วรถไฟเดี๋ยวดูมุมกว้างไง
ซึ่งสำหรับในงานนี้ค่ะ เราได้รวบรวมสินค้า ไอ ที แบรนด์ดังต่างๆ มากกว่า สามสิบ แบรนด์ค่ะนะคะแล้วก็ได้อยู่ที่นี่แล้ว แล้วก็จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ลดราคากันตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งในงานวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสินค้า ซึ่งใครที่บอกว่าเอ๊ะอยากที่จะได้สินค้าราคาพิเศษพอจับจองกันได้
อันนี้ นาทีทองร้านเรานะครับสิบบาท สิบบาทใช่ไหม
เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวไม่เกิน ห้า นาทีเดี๋ยวดิฉันจะพาทุกท่านไป on tour ด้านล่าง
มาดูมีอะไรอีกครับ
พาไปชมในแต่ละร้าน
คีย์บอร์ด Lenovo
แล้วพาคุณไปช็อปกันค่ะกับสินค้าแบรนด์ดัง
ยี่สิบบาท
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวก accessory ต่างๆ หรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์มือหนึ่งมือสองโน้ตบุ๊กนะคะหรือจะเป็นชุดลำโพง
นั่นไงข้างบนไง
ชุดเครื่องเสียงเสื้อผ้าแฟชั่น
กระเป๋าจากบาท
รองเท้ากีฬาโอ้โหวันนี้มาจัดหนักจัดเต็มให้กันเป็นอย่างมากค่ะ
กระเป๋า
และอย่างที่บอกว่าแต่ละวันเราจะมีรอบนาทีทองนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้า
กระเป๋ามือสองหนึ่งร้อยบาท
flash sale หรือว่าจะเป็นสินค้า
เหมาสิบบาท
Red Hot Sale ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่
เดี๋ยวเรามาดู ร้านอีคิวนาทีทองอันนี้ใช่ไหมหน่อยจะนาทีทอง
ตั้งแต่สามเดือนไปจนถึงหนึ่งปีค่ะนี่ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมือหนึ่งคอมพิวเตอร์ภาพ
อ๋อที่จะนาทีทองพันเก้าร้อยเก้าสิบเป็นรุ่นนี้ค่ะ
นี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ดี กล้องวงจรปิด
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนาทีทองวันละสองรอบค่ะ
กระเป๋าโน้ตบุ๊กมือสองเก้าอี้ลำโพง
รอบละสองเทื่อเอาไปเลยปกติสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ลำโพงไฟชุดเครื่องเสียงต่างๆรวมถึงกระเป๋าสะพายนาฬิกา
ลดแล้วลดอีก
เพียงพิเศษกว่าเลยค่ะ
เอ้ย
สำหรับร้านหน้า
โกโปร
ลืมไปว่ายูทูบเบอร์
ค่ะ Display เอส เอาละเอาละนะคะด้านล่างพร้อมแล้วนะคะขออนุญาตส่งต่อให้กับ
อันนี้พันเก้า
เอ็ม ซี ที่อยู่ด้านล่างค่ะ
โอ้สวยมากเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่อยู่ในงานของเรากับ ZEER Big Sale ค่ะ
พันเก้า
และขณะนี้นะคะแก้วอยู่บริเวณนะคะด้านล่างนะคะลานกิจกรรมชั้นสองของเรา
เอาไปเลย ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะขาตั้งโทรศัพท์มือถือในรถยนต์นะคะเป็นแบบแถบแม่เหล็ก มีตัวแม่ยนต์นั่นเอง มีท่านใดสนใจรับไหมเอ่ยนับ หก ค่ะ ห้า ค่ะ จาก เก้าสิบเก้า บาทเหลือ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ
ที่ oshicomputer ค่ะ ค่ะตอนนี้ค่ะดิฉันอยู่ด้านหน้า oshicomputer แล้วค่ะเอาล่ะคุณคะขยับตามมาด้านนี้ค่ะที่นี่มีสินค้านาทีทองด้วยเน้นย้ำว่าสินค้ารายการนาทีทองสำหรับที่นี่มีสี่รายการด้วยกันค่ะเอาล่ะมาเลยมาเลยมาเลยตอนนี้ราคาสินค้าที่นี่เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบบาทค่ะอุ้ยไม่ใช่สิคุณเริ่มต้นอยู่ที่สิบบาทอ่าใครอยากได้สินค้าราคาพิเศษขยับตามมาค่ะตอนนี้บอกเลยว่า oshicomputer เขาก็เป็นศูนย์รวมของสินค้า ไอ ที เช่นเดียวกันตอนนี้ทางร้านพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มสินค้าชิ้นแรกกันเลยค่ะชิ้นแรกเป็นคีย์บอร์ดจาก Dell ค่ะนะคะสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเราไม่ขายคีย์บอร์ดหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะคุณคุณภาพดีมากปกติขายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่ตอนนี้นาทีทองจัดให้ในราคาห้าสิบบาทค่ะคุณห้าสิบบาทด้านบนรับสองชิ้นค่ะคุณพี่ ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะเร็ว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 ใครเร็วใครได้เลยค่ะตอนนี้คุณควักเร็วคุณควักไวคุณได้เลยนะคะเตรียมเงินของคุณให้ดีเลยห้าสิบบาทจากราคาเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทด้านนี้ทอนห้าสิบบาทค่ะ คุณพี่ผู้ชายทอนห้าสิบบาทค่ะเอาละใครรับอีกไหมคะตอนนี้สินค้าเหลือกี่ชิ้นคะห้าสิบบาทเท่านั้นสำหรับคีย์บอร์ดจาก Dell ค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคุณพี่ผู้หญิงเสื้อสีขาวรับหนึ่งชิ้นค่ะเอาละมีใครรับอีกไหมเสื้อสีเหลืองรับหนึ่งนะคะห้าสิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะสำหรับคีย์บอร์ดคุณภาพดีมากๆจาก Dell นะคะเน้นย้ำเลยว่าราคาพิเศษสุดสำหรับช่วงนาทีทองแบบนี้ฝั่งนี้น้องผู้หญิงรับอีกหนึ่งตัวนะคะ ใครรับยกมือค้างไว้ด้วยค่ะมีอีกไหมคะมีอีกไหม หมดแล้วนะคะสำหรับรอบนี้ติดตามชมรอบหน้าได้ค่ะชิ้นนี้หมดแล้วไม่เป็นไรรอติดตามชมชิ้นอื่นนะคะอ่ะสำหรับสินค้านาทีทองชิ้นที่สองเป็นเมาส์มือสอง Microsoft นะคะห้าสิบเก้าบาทเราไม่ขายห้าสิบเก้าบาทดูแพงไปตอนนี้เราจัดให้ในราคาพิเศษสิบบาทค่ะเอาละเมาส์ราคาสิบบาทคุณภาพดีมากๆเลยคุณแต่ว่าเป็นเมาส์มือสองที่คุณภาพดีนะคะห้าสิบเก้าเราไม่ขายขายแค่สิบบาทด้านนี้คุณพี่เข้ามาเลยยกมือเลยใครอยากได้บ้างนะคะเสื้อสีเทารับหนึ่งค่ะน้องน้องผู้หญิงรับหนึ่งตัวค่ะสิบบาท สิบบาทนะคะใครมีเหรียญสิบขอเหรียญสิบนะคะเอาล่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเร็ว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 สิบบาทไม่เคยคอยใครคุณคะราคาหลักสิบปีอยู่จริงตอนนี้เหลือแค่สี่ตัวสุดท้ายแล้วค่ะสี่ตัวสุดท้ายสำหรับเมาส์นะคะราคาสิบบาท หมดหรือยังคะหมดแล้วนะคะอ่ะจัดมาค่ะที่กระเป๋าโน้ตบุ๊กนะคะเป็นเป้จาก เอช พี ปกติขายอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่นาทีทองตอนนี้จัดให้เลยในราคาใบละเก้าสิบเก้าบาทค่ะขอดูกระเป๋าหน่อยเร็วอ่ะเป็นกระเป๋าเป้แบบนี้ค่ะจาก เอช พี ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเราไม่ขายตอนนี้จัดให้เลยหนึ่งเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น เก้าสิบเก้า บาทมีเงินทอนให้ด้วยอ่ะใจดีมาก ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งใบใช่ไหมคะเหลืออีกใบหนึ่งใช่ไหมคะด้านนี้รับสองใบค่ะมีอีกไหมคะ หมดแล้ว โอ้โห รอบนี้ไวมากอ่ะถัดมาค่ะที่โน้ตบุ๊กจาก เอ็น อี ซี Core ทู RAM สอง จิก Hard Disk หนึ่งร้อยหกสิบ จิกค่ะ หน้าจอ สิบห้า นิ้ว สีบรอนซ์สวยมาก เล่นวิดีโอได้ มีประกันนานถึง สาม เดือนเต็มค่ะ ราคาเดิมอยู่ที่ สี่ร้อยเก้า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตอนนี้จัดให้เลยในราคาพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เอาละโน้ตบุ๊ก เอ็น อี ซี เป็น Core ทู RAM สอง จิก ฮาร์ดดิสก์หนึ่งร้อยหกสิบ จิกนะคะ นี่เลยจอด้านโน้นนะคะ ตัวโน้นเลยค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ จิกสำหรับฮาร์ดดิสก์หน้าจอ สิบห้า นิ้วแบบนี้สีสวยมากเป็นสีบรอนซ์ค่ะ เล่นวิดีโอได้ มีประกันถึง สาม เดือนให้ด้วย ปกติ สี่ร้อย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ๊ะจะขาย สี่ร้อย ยังไงต้องจ่ายเอง ตอนนี้จัดให้เลยในราคานาทีทอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้มีเวลาเท่าไหร่คะ มีเวลาแค่หนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีค่ะสำหรับเครื่องนี้ เอาละติ๊กตอกติ๊กตอกหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือราคานาทีทองค่ะ เมื่อไหร่ที่ปิดจบรายการนี้ปุ๊บราคาเปลี่ยนปั๊บทันที ใครที่บอกว่าเอ๊ะอยากซื้อโน้ตบุ๊กอยู่แล้ว อยากให้ของขวัญตัวเอง หรืออยากซื้อให้แฟนให้คนที่คุณรักก็ได้อะจัดไปเลยตอนนี้ราคาคุ้มสุดๆ คุณภาพดีมากๆ มีประกันให้ด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทลูกค้าตอนนี้ ราคาเดิมจะบอกว่า สี่พันเก้าร้อย ตอนนี้ สี่พันเก้าร้อย เราไม่ขายดูแพงไปจัดให้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นับสิบค่ะ นับเก้าใครที่บอกว่าเอ๊ะตอนนี้ขอคิดก่อน จองสิทธิ์ไว้ก่อนก็ได้นะคะเช็คสเปคเช็คเครื่องได้อีกทีทีหลัง จองสิทธิ์ไว้ก่อนได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือราคาที่พิเศษสุดเลย นับแปดค่ะ เจ็ด หก ห้า ด้านนี้มีใครสนใจไหมคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกับโน้ตบุ๊ก เอ็น อี ซี Core ทู RAM สอง จิก ฮาร์ดดิสก์หนึ่งร้อยหกสิบ จิก หน้าจอ สิบห้า นิ้ว สีบรอนซ์สวยมากเล่นวิดีโอได้ที่สำคัญมีประกันให้ด้วยถึง สาม เดือนค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนับห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง หมดเวลาขออนุญาตเปลี่ยนรายการสินค้าค่ะ และอีกหนึ่งรายการค่ะ เป็นโน้ตบุ๊กจากฟูจิสึค่ะ ซี พี ยู เป็น Celeron นะคะแรมสองจิก ฮาร์ดดิสก์สองร้อยห้าสิบ จิก โปรแกรมพร้อมใช้งานค่ะ ราคาเดิม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้จัดให้ในช่วงนาทีทอง เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นี่เลยโฉมหน้าเขาเป็นแบบนี้ค่ะ โน้ตบุ๊กจากฟูจิสึนะคะ เครื่องสวยมาก สเปคดีมาก เครื่องโปรแกรมพร้อมใช้งาน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเวลาแค่เพียง สามสิบ วินาทีสุดท้ายสำหรับเครื่องนี้ค่ะ มีใครรับไหมคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะบอกเลยว่าราคาเดิมของเขา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้เราไม่ขายนะคะขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สภาพดีมาก นี่เลยมือสองแต่แบบโอ้โห เครื่องแบบปังมากคุณคะนี่ค่ะฟูจิสึเขาจัดให้เลยราคาเบาๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นับสิบค่ะ เก้า นับแปด เจ็ด หก ด้านนี้มีใครสนใจไหมคะพี่ยืนมองตาหนูพี่เดินมาได้นะคะ หนูฉีดยาแล้วนะพี่หนูไม่กัดเลย อ่ะ นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโน้ตบุ๊กจากฟูจิสึค่ะ ซี พี ยู เป็น Celeron นะคะ แรม สองจิก ฮาร์ดดิสก์ สองร้อยห้าสิบ จิก ที่สำคัญโปรแกรมพร้อมใช้งานด้วย ราคานี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เมื่อไหร่ที่ปิดจบรายการนี้ปุ๊บราคาเปลี่ยนปั๊บทันทีจะกลับมาสู่ราคาเดิม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นับสาม สอง และ นับหนึ่งหมดเวลาค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับ oshicomputer ค่ะ เอาละค่ะ สิบ บาทค่ะคุณ นี่เลย เป็นเมาส์คุณภาพดีมากๆจากแบรนด์ เอช พี ค่ะ มีค่าจำนวน ห้า ตัวเท่านั้น ตัวละ สิบ บาทค่ะ พลาดแล้วพลาดเลยหมดแล้วหมดเลยด้วยนะคะ ไม่มีการเติมของใดๆทั้งสิ้น ตัวละ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ เมาส์คุณภาพดีจากแบรนด์ เอช พี เร็วได้เร็วไวได้ไวตอนนี้ไปแล้วสองค่ะ เหลืออีกแค่สามชิ้นสุดท้าย คุณพี่รับหนึ่งอ่ะ เหลือแค่สองชิ้นสุดท้ายค่ะ หมดแล้วด้วยนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนรายการสินค้าเลยค่ะ ถัดมาเป็นคีย์บอร์ด จากแบรนด์ เอช พี เหมือนกัน มีให้ค่าจำนวน ห้า ตัวค่ะ ราคาตัวละ ห้าสิบ บาทสำหรับช่วง flash sale ตอนนี้ เร็ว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 ตอนนี้ ห้าสิบ บาทนะคะสำหรับคีย์บอร์ดคุณภาพดีมากๆจากแบรนด์ เอช พี ค่ะ มีค่าจำนวน ห้า ตัวเท่านั้นไม่มีการเติมของใดๆทั้งสิ้น หมดแล้วหมดเลยค่ะ ราคานี้เฉพาะช่วง flash sale เท่านั้น รับไหมคะคีย์บอร์ดรับหนึ่งค่ะ ตอนนี้เหลือ สี่ ตัวสุดท้าย มีใครรับไหมคะคีย์บอร์ดเหลือ สาม ตัวสุดท้ายค่ะ สาม ตัวสุดท้ายท้ายสุดแล้วสำหรับ flash sale รอบสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เอาละดันนีรับหนึ่งค่ะ เหลือสองตัวสุดท้ายค่ะ คีย์บอร์ด เอช พี นะคะห้าสิบ บาท เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายค่ะ มีใครรับอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า คุณพี่รับค่ะ ปิดจบค่ะ เอาละ มาต่อกันที่รายการที่สามค่ะ กับโน้ตบุ๊ก เอช พี นะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็น Core ไอ ห้า Gen สาม RAM สี่ จิก นะคะ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ จิก ราคาเดิมอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ตอนนี้นะคะจัดรายการพิเศษให้ในราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะ มีจำนวนหนึ่งตัวเท่านั้น ใครที่บอกว่าอยากที่จะซื้อโน้ตบุ๊กราคาพิเศษ ซื้อช่วงนี้ค่ะสำหรับ Red Hot Sale บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ราคานี้มีแค่เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น สามพันห้าร้อย บาทค่ะ เอาละติ๊กตอกติ๊กตอกเวลาเดินไปเรื่อยตอนนี้เวลาเหลือเท่าไหร่คะ เวลาเหลือ สอง นาทีครึ่งแล้วค่ะสำหรับโน้ตบุ๊ก เอช พี บอกเลยว่าเป็น Core ไอ ห้า Gen สาม แรม สี่ จิกนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยเครื่องนี้เลยค่ะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะจำนวน หนึ่ง ตัวเท่านั้นราคาเดิมขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แรมถึง สี่ จิก เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ จิก เป็น Core ไอ ห้า Gen สาม ค่ะ หน้าจอขนาด สิบสองจุดห้า ใครที่บอกว่าเอ๊ะอยากได้โน้ตบุ๊กแบบกระทัดรัดนะคะเล็กๆคุณภาพดีแบบนี้ และราคาพิเศษแบบราคาสุดปังคุณมาซื้อตอนนี้คุ้มมาก คุณพี่จ๋าหนูเห็นมองอยู่นานแล้ว รับไหมคะ ราคาพิเศษมากตอนนี้ สามพันห้าร้อย บาทนับ สิบ ค่ะ นับ เก้า แปด เจ็ด เอาละโน้ตบุ๊กราคาพิเศษสุดเป็นแบบว่าสุดปังเลยกับราคานี้ค่ะ สามพันห้าร้อย บาท โน้ตบุ๊กจากแบรนด์ เอช พี เป็น Core ไอ ห้า Gen สาม แรมถึง สี่ จิกนะคะ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ จิก ราคาเดิม ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้จัดให้ สามพันห้าร้อย บาทถ้วนเลยค่ะ นับ ห้า นับ สี่ สาม สอง และ มีไหมมีอีกไหมคะ มีใครรับอีกไหมคะ เร็ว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 และนับหนึ่งหมดเวลาค่ะขออนุญาตเปลี่ยนรายการสินค้าค่ะสำหรับรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายของร้านนี้แล้วสำหรับ oshicomputer ค่ะโน้ตบุ๊ก เอ็น อี ซี นะคะ Core ทู Duo แรม สี่ จิก ฮาร์ดดิสก์ หนึ่งร้อยหกสิบ จิกนะคะใส่ ดี วี ดี ได้ด้วยมี Wi-Fi ด้วยค่ะ ราคาเดิม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับตัวนี้ที่ทีมงานของเราถืออยู่ แต่ว่าตอนนี้นะคะสำหรับสินค้า flash sale ในช่วงนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โอ้โห ราคาลดลงมาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับช่วงนี้สินค้าชิ้นนี้เป็นรายการสุดท้ายของร้าน oshicomputer แล้วค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับโน้ตบุ๊ก เอ็น อี ซี ค่ะ จะบอกว่าแรมถึง สี่ จิก ฮาร์ดดิสก์ หนึ่งร้อยหกสิบ จิก มี Wi-Fi ด้วย สามารถใส่ ดี วี ดี ได้ด้วยค่ะคุณคะ ตอนนี้เวลาเหลือไม่เยอะแล้ว เหลือเวลาอีกไม่ถึง หนึ่ง นาทีแล้วด้วย สิบ วินาทีสุดท้ายนับ สิบ ค่ะ นับ เก้า สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท นับ แปด ค่ะ โน้ตบุ๊ก เอ็น อี ซี ค่ะ คุณภาพดีมากๆ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณหลวงพี่มากๆเลยค่ะ โอ้โห คือจบให้อย่างสวยงามมากๆนะคะเอาล่ะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ oshicomputer นะคะ แล้วก็ตอนนี้ขออนุญาตส่งต่อให้กับ เอ็ม ซี คู่ของดิฉันค่ะ
ค่ะสวัสดีหน้าจอมือสองนะคะในโหมดของ พี ซี เขาก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันราคาน่ารักมากนี่เลยได้อยากจะได้หน้าจอตัวเพิ่มเติมนะคะต่อใช้งานในบ้านหรือว่าสำนักงานอาคารต่างๆ ตัวนี้ค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นมีการรับประกันด้วยและอีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำนั่นคือเดลค่ะรวมถึงค่ะโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะสำหรับในหมวดหมู่ของโน้ตบุ๊กกันบ้างนะคะก็รวบรวมหลากหลายยี่ห้อนะคะหลายแบรนด์